สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ จันทร์ที่ 8 มิถุนายน 2563 ครับเวลาในประเทศไทยคือเวลา 13:57 น.ครับ วันนี้ก็ อยากจะมาติดตามข่าว ของคุณวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นผู้ลี้ภัย ทางการเมืองนะครับที่โดนอุ้ม ไปจากหน้าคอนโดมิเนียมที่ กรุงพนมเปญกัมพูชานะครับ ก็วันนี้เห็นบอกว่ามีการ ไปยื่นหนังสือที่หน้าสถานทูตกัมพูชา นะครับแล้วก็ มีการเคลื่อนไหวทาง ภาคประชาชนนะครับแล้วเราจะไปดู ว่าทางรัฐบาลไทย มีใครออกมาให้สัมภาษณ์ กันบ้างเกี่ยวกับคุณวันเฉลิมนะครับผมพาท่านไปเกาะติด Twitter กันนะครับผมครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับเกาะติด Twitter นะครับ ก็ใช้ keyword นะครับ keyword วันเฉลิม ดูแบบล่าสุดจริงๆเลยนะครับเอาแบบล่าสุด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 เลยครับ ล่าสุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับ58วินาทีที่แล้วนะครับ ภาพข่าวที่เผยแพร่ในสำนักข่าวจีจีของญี่ปุ่นวันนี้ครับ กลุ่ม กรุงเทพชุมนุมประท้วงการลักพาตัววันเฉลิมครับ นะครับอ่ะ อันนี้บอก ถามว่าเซฟวันเฉลิมทำไมนี่ครับนี่ครับ มาดูนะครับอันนี้จากผู้จัดการแล้วนะครับ มีท่านพลเอกประวิตรรู้สึกจะพูดถึงนะครับ ประวิตรเผยปมวันเฉลิมหายตัวในเขมรหายตัวในพนมเปญ ยังไม่ยกหูคุยกับเตียบันแต่อยู่ระหว่างประสานงานกับทางการย้ำ คดีเป็นเรื่องของกัมพูชาครับ แล้วขออนุญาตรีทวีตนะครับ วันนี้พลเอกประวิตรเข้ามาอยู่ใน ประเด็นนี้แล้วนะครับนี่ฮะเผยปมนี้นะครับ พ่อบอกวันเฉลิมเป็นใครทำไมโดนจับโอเค คนนี้บอกว่านะครับดูนะครับวันเฉลิมตามอ่านแล้วบางคนบอกว่าเคยทำงานชัชชาติ เพื่อไทยแล้วนะด้วยทางนั้นแทบไม่มีใครมาพูดเหตุการณ์นี้ไม่ลองถามกดดันพวกนั้นดูนะครับ ไทย PBS ครับ3นาทีที่แล้วนะครับไทย PBS นางอังคณานีลภัยจิตอดีต คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ระบุเมื่อรัฐบาลไม่ออกมาพูดอะไรในประเด็นวันเฉลิม ทำให้สังคมตั้งข้อสงสัยว่ารัฐบาลทำเองหรือไม่ ดังนั้นรัฐบาลควรแสดงความบริสุทธิ์ใจครับนี่ฮะ อันนี้คุณอังคณาออกมา ให้ข่าวนะครับให้ข่าวนะครับ อันนี้ก็หลายบางทีคุยเรื่องข่าวกับเพื่อนมากเกินโอเคครับ มาดูข่าวสดครับ4นาทีที่แล้วครับแฟนรายการ ข่าวสด4นาทีที่แล้ว สถานทูตกัมพูชาไม่ส่งเจ้าหน้าที่ออกมารับหนังสือ ถามเรื่องวันเฉลิมถูกอุ้มหาย 11:33 น.ช่วงที่แถลงข่าว และจะยื่นหนังสือเจ้าหน้าที่ กลับเข้าไปในสถานทูต จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงประสานงานให้รับคำตอบว่า ไม่ออกมารับไม่ออกมารับ ถ้าอยากส่งให้ส่งทางไปรษณีย์อ้าว สรุปว่าตอนนี้ไม่ออกมารับนะครับไม่ออกมารับ ให้ส่งทางไปรษณีย์ นี่ครับแล้วก็มีคนเรียนนะเรียนนายกรัฐมนตรีนะครับ นี่ฮะ สรุปไม่ออกมารับนะครับวันนี้ไม่ออกมารับคือตอนแรกเหมือนกับออกมา ตอนแรกออกมาช่วงแถลงข่าวจะยื่นหนังสือเจ้าหน้าที่กลับเข้าไปในสถานทูต จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงประสานงานให้ได้รับคำตอบว่าไม่ออกมารับถ้าอยากส่งให้ส่งทางไปรษณีย์ นี่นะครับขออนุญาตรีทวีตต่อนะครับ ให้ส่งทางไปรษณีย์ อันนี้ ต่อนะครับ รายละเอียดเต็มๆที่นี่รายละเอียดเต็มๆที่นี่นะครับมาดูต่อนะครับ5นาที สวัสดีแฟนรายการทุกท่านนะครับสวัสดีคุณทิตินันจากเยอรมัน นะครับ สวัสดีคุณ เดี๋ยวผมพอดี คุณมวยหู นะครับคุณระ อินทอม คุณมนูคุณปรารถนาครับพอดีผมอัดจาก สมาร์ทโฟนนะครับดูต่อนะครับดูข่าวสดเลยครับข่าวสด นะครับ สถานทูตกัมพูชาไม่ส่งเจ้าหน้าที่มารับหนังสือถามเรื่องวันเฉลิมถูกอุ้มหายกลางกรุงพนมเปญ สถานทูตกัมพูชาไม่ส่งเจ้าหน้าที่ออกมารับหนังสือถามเรื่องวันเฉลิมถูกอุ้มนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนปออพชซึ่งเป็นเครือข่ายพัฒนาเอกชนออกมา เคลื่อนไหวร้องเรียนให้ทางการไทยและกัมพูชาออกมาชี้แจงกรณีการหายตัวไปของนายวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์นักกิจกรรมไทยที่ลี้ภัยอยู่ในกรุงพนมเปญโดยยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและไทยที่สถานทูตกัมพูชาวันนี้ แต่มีรายงานว่าระหว่างที่คณะกรรมการประสานงานองค์กรเอกชน พัฒนาเอกชนไปถึงมีเจ้าหน้าที่ของสถานทูตออกมาช่วงตอนที่แถลงข่าวและจะยื่นหนังสือ เจ้าหน้าที่กลับเข้าไปในสถานทูตจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงประสานงานให้ได้รับคำตอบไม่ออกมารับ ถ้าส่งให้ส่งไปรษณีย์อ้าวจบแค่นี้เองนะครับแฟนรายการสั้นๆนะครับสั้นๆ รีทวีตครับ รีทวีตนะครับ อันนี้มีขายของแจมเข้ามาด้วย โอเคนะครับมาดูในส่วนของ โฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชานะ FM 100.5 นะครับอันนี้ ที่ทำงานเก่าผมเลย FM 100.5 สำนักข่าวไทยอสมทครับ โฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาและโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติของกัมพูชาเผยวันนี้ 7 มิถุนายน ไม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับ นายวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับโอ้โห ไม่ทราบเรื่องนะครับอ่านใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดูสิ ผมใส่แว่น ถอดแว่นแล้วใส่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับว่าคน โดนอุ้มกลางกรุงพนมเปญ ออกข่าวไปทั่วโลกนะครับ ทางกัมพูชา บอกยังไม่ทราบครับลองติดตามอ่านอีกทีนะฮะ อันนี้เป็นข่าวจากสำนักข่าวไทยเลยนะครับ ไม่ใช่ก็เหมือนกับสำนักข่าวแห่งชาติเหมือนกับกรมประชาสัมพันธ์นะครับ อ่านใหม่อีกครั้งนะครับ โฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชา และโฆษกตำรวจแห่งชาติของกัมพูชา เผยวันนี้ไม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห อันนี้คุณชยาธรนะครับคุณชยาธรเป็นใคร คุณชยาธรเป็นไทยบอกบิ๊กป้อมนะครับบิ๊กป้อมยังไม่ ยกหูคุยกับเตียบันปม วันเฉลิมย้ำเป็นเรื่องของกัมพูชาครับ อันนี้มติชนครับมติชนออนไลน์ กลุ่มผู้ไม่นิ่งเฉย ยื่นกรรมาธิการ กฎหมายช่วยบี้รัฐบาลประสานงานกัมพูชา คลี่ปมอุ้มวันเฉลิมนะครับ ลองดูเนื้อข่าวสแกนเนื้อข่าวสักนิดครับแฟนรายการครับ นี่ฮะไม่นิ่งเฉยครับก็ วันนี้เลยนะครับวันนี้เลยครับ ทางคุณ กัน วัฒนสุภางก็เข้ามายื่น กับกมธ.กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับสภาผู้แทนราษฎร ผ่านนางสาวเบญจาแสงธรรมสสบัญชีรายชื่อโฆษก พรรคก้าวไกลโฆษกกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์กรมหาชน และกองทุนนะครับเพื่อให้ ตรวจสอบการถูกอุ้มของคุณวันเฉลิมนะครับ นี่ครับคุณการบอกว่าขอเรียกร้องให้สภา ทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านดำเนินการ1ประสานงานกับรัฐบาลต่างประเทศสถานทูตไทยกัมพูชาและลาวในการหาผู้กระทำความผิดดังกล่าว เหมือน กรณีคดีแหม่มเกาะเต่าที่มีการประสานงานกับกงสุลอังกฤษอย่างใกล้ชิดจนหาผู้ร้ายได้สำเร็จนะครับ2นะครับ ขอสนับสนุนเรื่องร่างพรป.ป้องกัน และปราบปรามการทรมาน และการ ทำให้บุคคลสูญหายครับ กรรมาธิการว่าไงบ้างด้านนางสาวเบญจา กล่าวว่าตลอดยุค คณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ที่เห็น ที่ผ่านมา มีผู้เห็นต่างถูกอุ้มจำนวนมากในกรณีของ วันเฉลิมไม่ต่างจากยุคคสช.เป็นความโหดเหี้ยมมากที่สุดเพราะปกปิดต่อสังคมไม่ให้รับรู้จึงขอเรียกร้องไป ยังรัฐบาล ปกป้องคนไทยทุกคนเพราะถือว่าเป็นหน้าที่ ถ้ารัฐบาลบริสุทธิ์ใจต้องแสดงความจริงใจในการช่วยเหลือแต่หากรัฐบาลนิ่งเฉยอาจเป็นข้อกังขาของสังคมว่า อาจสนับสนุนให้มีการกระทำ ลักษณะนี้ ต่อจากนี้จะยื่นเรื่องไปถึงกรรมาธิการกฎหมาย ได้เข้ามาช่วยเหลือติดตามช่วยเหลือและพิจารณาในเรื่องนี้ต่อไปครับ พิจารณาเรื่องนี้ต่อไปนะครับ ขออนุญาตรีทวีตครับ สำนักข่าวไทยครับสำนักข่าวไทย14นาทีที่แล้วนะครับ FM 100.5 สำนักข่าวไทยนะครับ สื่อกัมพูชา รายงานนะครับสื่อกัมพูชารายงานจากนายพายศรีพันธ์ หัวหน้าทีมโฆษกรัฐบาลกัมพูชา เผยวันนี้ นะครับทางกัมพูชาไม่ทราบเรื่องการหายตัวไปของนายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์พร้อม ระบุกัมพูชาไทยมีข้อตกลงการส่งผู้ร้ายข้ามแดนแต่เขาไม่ทราบ เกี่ยวกับสถานการณ์ของนายวันเฉลิมครับ นะครับ อันนี้โมโนครับโมโน29ครับ บิ๊กป้อมเผยยังไม่ยกหูเตียบัน ปมวันเฉลิมถูกอุ้มระบุอยู่ระหว่างประสานงานย้ำเป็นเรื่องของกัมพูชาครับกัมพูชาก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะครับ กัมพูชาก็บอกไม่รู้เหมือนกัน23นาทีที่แล้วนะครับ4วันแล้ว4วันแล้วยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากทางการไทยและกัมพูชา น่ากังวลเรื่องนี้จะเงียบไปพร้อมกับตัวคุณวันเฉลิมเหมือนเคสอื่นที่ผ่านมาเพราะถ้าเป็นแบบนี้จริงคงจะความจริงไม่มีวันปรากฏความจริงจะ เป็นอะไรก็ตามที่รัฐอยากให้เป็นนะครับ พลเอกประวิตรอันนี้เขาเรียกว่า อันนี้ผมรู้จักดีครับคุณพิษณุแป้นวง นี่เป็นเพื่อนร่วมงานที่ช่อง9เก่านะครับคุณพิษณุแป้นวง พลเอกประวิตรเผยยังไม่มีความคืบหน้าวันเฉลิมหายตัวที่กัมพูชา บอกยังไม่ได้หารือกับเตียบันแต่อยู่ระหว่างประสานทางการที่เป็นเรื่องของทางการกัมพูชาครับเหมือนกันเลยครับ 26นะครับช่องเนชั่นมีการโหวตเชื่อไหม กับข่าววันเฉลิมโดนอุ้ม คือ 7% คือเชื่ออีก 93% ไม่เชื่อ ไม่เชื่อนะครับ วันเฉลิมอยู่ไหนคะ ช่องคนนี้บอกว่าเนชั่นแย่มากออกข่าววันเฉลิมเป็น fake news ไม่รู้ถูกอุ้มจริงหรือไม่มีการโหวตให้เชื่อหรือไม่ด้วยนะครับ อันนี้พูดถึงภาคประชาชน Radio Thailand News นะครับภาคประชาชนไม่ยอมนิ่งเฉยอ่านแถลงการขอให้ตามตัวในวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์พร้อมสนับสนุนร่าง กฎหมายป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการทำให้บุคคลสูญหายฉบับประชาชนเพื่อปกป้อง ประชาชนครับลองดูเนื้อในสักนิดนึงนะครับ อ๋อนี่เป็นตัวข่าวเฉยๆครับ เป็นตัวข่าวเฉยๆอันนี้อะไร มารีญาอันนี้มาจากข่าวจากไลน์นะครับ มารีญาฟาดแรงมากวันเฉลิมหายแต่รัฐบาลไม่รู้เราอยู่ในประเทศแบบไหนครับ ขอดูตรงนี้หน่อยครับมีความเห็น นางงามเหมือนกันนะคนนี้นะครับ Miss Universe มารีญาพูล เลอลา Miss Universe Thailand 250 แสดงความเห็น คุณวันเฉลิมศักดิ์สิทธิ์ถูกอุ้มหาย ผ่านอินสตาแกรมของเธอระบุว่า อันนี้เธอเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วมีการแปลนะครับ มีการแปล นักกิจกรรมไทยที่ลี้ภัย นักกิจกรรมไทยที่ลี้ภัย ในกัมพูชาทั้งรัฐบาลกัมพูชา และกับรัฐบาลไทยยังไม่รู้เรื่องเลยยังไม่รู้เรื่องเลย สิ่งที่น่ากลัวมากคือผู้ลี้ภัยชาวไทยจำนวนมาก ที่หายตัวไป และหลังจากนั้นก็เสียชีวิต ถูกยัดแท่งคอนกรีตใต้น้ำเราอาศัยอยู่ในประเทศแบบไหน กันในเมื่อเราไม่สามารถพูดถึงความคิดเห็นของเราได้ ชีวิตคือความแตกต่างและความคิดเห็นที่แตกต่าง ด้วยความสัตย์จริงมันทำให้ฉันกลัวความกลัวสิ่งที่เขาต้องการ และมันเป็นสิ่งที่ปกครองคนไทย ตั้งแต่ฉันจำความได้ฉันเบื่อที่ต้องอยู่กับความหวาดกลัวคุณเบื่อหรือเปล่า ฉันตื่นเต้นกับคนในประเทศของฉันที่กำลังมีปากเสียงขึ้น เวลาเปลี่ยนแปลงใกล้เข้ามาถึงแล้วแล้วก็เซฟวันเฉลิมนะครับ Where is วันเฉลิม นี่ครับผม อันนี้เขาอ้างอิงจากข่าวสดมานะครับจากไลน์นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้คุณพิษณุแป้นวงบอกว่านะครับ30 นาทีที่แล้วครับแฟนรายการ กลุ่มภาคประชาชนไม่ยอมนิ่งเฉยอ่านแถลงการจี้รัฐ อุ้มตัววันเฉลิมพร้อมหนุนกฎหมายป้องกันและปราบปรามการทรมานนะครับ คุณแซดข่าวบอกว่าพ่อแม่นั่งดูเนชั่นนักข่าวพยายามบอกกอกระแสวันเฉลิมเพื่อปั่นกระแสให้ใหญ่โตมีการทำโพลว่ามีการอุ้มไม่จริงครับ มีการอุ้มไม่จริง อันนี้ไทม์ไลน์วันเฉลิมนะครับ เรื่องเด่นเย็นนี้50นาทีที่แล้วครับวิษณุ มีคลิปเหมือนกันครับแฟนรายการ วิษณุเลี่ยงตอบสื่อเดี๋ยวครับไม่ค่อยชัดวิษณุเลี่ยงตอบสื่อ กรณีวันเฉลิมหายตัว ปริศนาด้านบิ๊กป้อมชี้เป็นเรื่องของกัมพูชา ขอบคุณเรื่องเด่นเย็นนี้ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เราต้องประสานงานไปกับทางกัมพูชาไหมคะ เพราะตอนนี้เห็นมีหลายฝ่ายเขากดดันว่าให้รัฐบาลไทยแบบเร่งประสานงานกับทางกัมพูชาในเรื่องนี้
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องคุณวิษณุบอกไม่รู้เรื่อง คุณพลเอกประวิตรฮะ
ได้ถามท่านเตียบันไหมว่าประสานมันต้องประสานหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็คือคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศอะลุง แล้วต้องประสานกับลุงเตียบันนะ ว่าแล้วเรื่องในพรรคเรียบร้อยยัง ไม่ตอบเลย
เอาฟังอีกรอบครับแฟนรายการ
อ๋อแล้วอย่างนี้เราต้องประสานงานไปกับทางกัมพูชาไหม
เราต้องไปศาลกัมพูชาหรือไม่
เพราะตอนนี้เห็นมีหลายฝ่ายเขากดดันว่าให้รัฐบาลไทยแบบเร่งประสานงานกับทางกัมพูชาในเรื่องนี้ อาจารย์คะตอนนี้มันมี
เสียงเงียบหน่อยนะครับมาทางบิ๊กป้อมก็บ้าง ได้คุยกับท่านเตียบันหรือไม่ผู้สื่อข่าวถาม
ได้ถามท่านเตียบันไหมว่าประสานมันต้องประสานหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็คือคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศอะลุง
เขากำลังดูเขา
แล้วต้องประสานกับลุงเตียบันนะ ว่าแล้วเรื่องในพรรคเรียบร้อยยัง
เรื่องในพรรคเรียบร้อยอย่างอันนี้เสียงคุณวัฒนานานุ่วมนะครับ37นาทีที่แล้วครับ37นาทีที่แล้ว เนชั่นตอนนี้คือการปฏิเสธการมีตัวตนของวันเฉลิมกุงงมากสัมภาษณ์อดีตรองสำนักข่าวกรอง บอกใครไม่รู้จักกัมพูชาถามกัมพูชาทำไมต้องทำเป็นเรื่องใหญ่นะครับ37นาทีที่แล้วคุณรักวอนแจเท่าโลกที่ออฟฟิศบังคับฟังวิทยุแล้วเปิดขึ้นเนชั่นอ่านข่าววันเฉลิมแล้วส่ง SMS ไปว่าเชื่อเรื่องหายตัวหรือไม่เชื่อกด1ไม่เชื่อกด2ผลคือว่าไม่เชื่อ 96% ค่ะเขาอยู่ในประเทศเดียวกับเราไหม นี่ครับ อันนี้มีการจี้สถานทูตกัมพูชานะครับ นายกจับคนอุ้มวันเฉลิม NGO อีสานครับแฟนรายการ NGO อีสาน ขอบคุณกรุงเทพธุรกิจนะครับ เป็นข่าวนะครับ40 นาทีที่แล้ว40 นาทีที่แล้ว นี่จากแหล่งเดียวกัน เนชั่นสุดสัปดาห์ครับภาคประชาชนนะครับ ภาคประชาชนร้องก้าวไกล ภาคประชาชนร้องก้าวไกลเร่งหาวันเฉลิม อันนี้จากเนชั่นนะครับจากเนชั่น ร้องก้าวไกลเร่งหาวันเฉลิม ดูหน่อยครับ เร่งหาวันเฉลิมครับ อันนี้ก็ตรงกับแบบมติชนนะครับ อันนี้นี่รัฐบาลปัดกันไปปัดกันมานะครับนี่ฮะ ตอนนี้คุณวีรนันท์นะครับคุณวีรนันท์44 นาทีที่แล้วนะครับป้ายตามหาคนหายต้าวันเฉลิมติดอยู่ที่ฐานสะพานลอย ตรงข้ามโรงพยาบาล อะไรนาวุติ สมเด็จย่า ครับ ครับเห็นต่างโดนทำร้ายนะครับ ครับผมก็ น่าจะหมดประเด็นแล้วนะครับแฟนรายการครับน่าจะหมดประเด็น อันนี้เราอ่านเมื่อ20นาทีที่แล้วนะครับมองย้อนขึ้นไปนะครับ มองย้อนขึ้นไปนะครับผมอ่านย้อนขึ้นไปนะครับ เห็นปฏิบัติการของสถานทูตกัมพูชาที่มีต่อวันเฉลิมแล้วรู้สึกว่าอาเซียนนี่มัน เถื่อนแหล่งมาเฟียดินแดนแห่งการคอร์รัปชันไม่ใช่แค่ไทย แล้วเป็นระดับภูมิภาคเลยนะครับ7นาทีที่แล้วนะครับ4มิถุนายนวันเฉลิมถูกชายติดอาวุธ อุ้มหายไปจากกลางพนมเปญวันนี้8มิถุนายนเข้าสู่วันที่5ยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการจากเจ้าหน้าที่รัฐ ทำให้เรายังไม่ทราบชะตากรรมของเขาหายตั้งแต่ไปนี่ครับ นี่เป็นไทม์ไลน์ของ The Standard นะครับทำไว้โอ้โหผม save ไปหน่อย มาดูนะครับ แฟนรายการนะครับ4 มิถุนายนนะครับวันเฉลิมถูกลักพาตัวไปนะครับ พี่สาวบอกหายใจไม่ออกวันที่5นะครับ วันที่5พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจตอบว่ายังไม่รับรายงานเรื่องนี้ทราบข่าวจากสื่อเท่านั้นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านตำรวจไทยไม่มีสิทธิ์เข้าไปก้าวก่าย เซฟวันเฉลิมขึ้นเป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งใน Twitter เวลา 9:10 น.หลังจากประชาไทยรายงาน นะครับ6 มิถุนายนเสริมสุขกสิติประดิษฐ์สื่อมวลชนอาวุโสโพสต์เฟซบุ๊กว่าวันเฉลิม อยู่ไม่เป็นจึงถูกอุ้มหายขณะยังใช้คอนโดที่พักกรุงพนมเปญเคลื่อนไหวปล่อยข่าว fake news ผ่านอาวุธ ผ่านเฟซบุ๊กอวตารทางการกัมพูชาปฏิเสธ สืบสวนโดยโฆษก สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์กับ AFP พวกเราไม่รู้เรื่องจะให้สืบอะไรนะครับ วันที่ 7 มิถุนายนครับสิตานันพี่สาวคนโตของวันเฉลิมออกแถลงการเรียกร้องให้องค์กรภาครัฐของไทย และองค์กรนานาชาติสืบสวนข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนและวิงวอนให้ปล่อยผู้ก่อเหตุ ให้ผู้ก่อเหตุปล่อยตัววันเฉลิมนะครับ8ครับรังสิมันต์โรมสสก้าวไกล พรรคก้าวไกลเตรียมเสนอให้ กรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเรียกผบ.ตร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงกรณีวันเฉลิมครับ The Standard นี่เป็นไทม์ไลน์นะครับก็ผ่านไปแล้ว เข้าสู่วันที่5นะครับ4 5 6นี่ฮะ5วันนะครับนี่คือสู่วันที่5แล้วนะครับ อันนี้ GMM Grammy นะครับข่าวจาก Grammy เหมือนกันนะครับ ก็ องค์การ กรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนนะครับก็ยื่นหนังสือสถานทูตกัมพูชานะครับ ประวิตรพูดแล้วปมวันเฉลิมถูกอุ้มอยู่ระหว่างการประสานกับกัมพูชานะครับ มารีญาฟาดแรงวันเฉลิมหายไปไหนแต่รัฐบาลไม่รู้เราอยู่ในประเทศแบบไหนครับ เราอยู่ในประเทศแบบไหนนะครับ ข่าวการหายตัวไปของวันเฉลิมเป็นกระแสมากครับตอนนี้นักการเมืองหลายคนในวงการให้ความสนใจขอให้ปลอดภัยนะ ขอให้ปลอดภัยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ มีภาพแล้วนะครับเพื่อนครับเพื่อนๆฮะมีภาพละ8 นาฬิกาวันที่8วันนี้ครับ 10 โมงกลุ่ม คณะกรรมการประสานงาน พัฒนาเอกชนนำโดยณัฐวุฒิอุปราชรวมตัวที่หน้าสถานทูตกัมพูชา ยื่นเรียกร้องให้ออกมา เรื่องการหายตัวของนายวันเฉลิมศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่เจ้าหน้าที่ไม่ออกมารับเรื่อง และให้ส่งทางไปรษณีย์ครับ วันเฉลิมอยู่ไหนนะครับ ครับ นี่ครับแฟนรายการครับ จากแฮชแท็กผมตัดมาที่แฮชแท็กก็แฮชแท็กกระแสก็ ตกลงไปไม่มีแฮชแท็กนะครับ เดี๋ยวจะพา ไปดูความเห็นของแฟนรายการใน ช่อง YouTube นะครับที่แสดงความเห็นนะครับ ก็ เราก็อันนี้ก็น่าจะเป็นอัปเดตที่สุดแล้วนะครับอัปเดตที่สุดเร็วที่สุดแล้วนะครับแฟนรายการฮะข่าวจาก Twitter ข่าวจาก Twitter ก็เร็วที่สุดเพราะว่าก็ดูว่าเหมือนทางการไทยแล้วก็ กัมพูชาเหมือนยังไม่รู้เรื่องนะครับเหมือนยังไม่รู้เรื่องผ่านไป5วันละ โอเคเรามาดูที่ YouTube ที่แฟนรายการ ได้แสดงความเห็นเข้ามาครับ ได้แสดงความเห็นเข้ามา เดี๋ยวอ่านครับ อ่านความเห็นของแฟนรายการครับ นี่ฮะก็ ผู้ชม204คนนะครับ ผมอ่านไล่ขึ้นไปนะครับ ผมอ่านไล่ขึ้นไปครับ คุณพึ่ง คุณเซจังกูสวัสดีครับ คุณปรารถนา เดี๋ยวจำไม่ได้นะครับคุณพีทีอาร์สวัสดีครับคุณแคทสวัสดีอาจารย์ทิพย์ธรรมสวัสดีครับคุณสุภมาศไม่เข้าใจว่าคนไทยทำไมถึงอดทนกับพวกจุดจุดจุดย่ำยีกดหัวได้ขนาดนี้ คุณลาวันประชาชนเห็นจ้าคุณทิตินัน ปกติไม่ค่อยช่องดูช่องเนชั่นนะครับ คุณลาวันสมองไวๆป้อมเดินต่อแตะเป็นพาร์กินสันแล้วคุณพรทิพย์เดินไม่ไหวยังจะยากใหญ่นะเพื่อนนะคุณนะครับ คุณณัฐวัฒน์แล้วจุดจุดจุดตั้งแต่เล็ก ยันสูงสุดขอให้ป่าเถื่อน ป่าถึงให้เวรกรรมจองล้างจองผลาญนะ คุณปรารถนาบอก ใครกล้าแสดงตัวมีแต่คุกและตายคุณศักดิ์สิทธิ์รู้กันทั้งประเทศแต่รัฐบาลบอกไม่รู้ คุณเซจังสวัสดีอาจารย์ชีพนะครับคุณนิมนต์รัตน์อยู่แบบอะไรไม่รู้เลยดีกว่าคุณปรารถนายุคบ้านป่าเมืองเถื่อนนะครับ คุณณัฐวัฒน์คนแล้วคนเล่าคุณณัฐวัฒน์บอกห่วงแต่อำนาจเป็นใหญ่ในแผ่นดินมองเห็นประชาชนคิดตามเป็นศัตรูนะครับ คุณมวยหูบอกสนับสนุนช่องมวยหน่อย นะฮะ กดแสดง คุณมวยว่าเนชั่นกากมากคุณชีพคุณอุทิศเขาหนีไปอะครับ นะครับโอเคครับนี่ก็คือความเห็นทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ 14:24 น.วันจันทร์ที่ 8 มิถุนายนครับ ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับผมก็อยากจะรู้นะครับในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ก็เราเห็นเพื่อนร่วมชาติของเรานะไม่ว่าจะเป็น ใครจะเป็นสลิมใครจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงครับแต่ว่า เคสเนี้ยมันเป็นเคสที่อุกอาจนะครับ คนไทยโดนอุ้ม แล้วเราก็อยากเห็นรัฐบาลไทยได้ให้การช่วยเหลือนะครับถ้า คิดว่าเป็นพี่น้องของเราโดนอย่างเงี้ย ตอนนี้รัฐบาลผ่านไป5วันแล้วก็ยังไม่ทราบนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือวันนี้เราเห็นแล้วว่า มีคนไปยื่น ที่กัมพูชาสถานทูตกัมพูชาสถานทูตกัมพูชาเดินออกมาแล้วกลับไปบอกให้ส่งไปรษณีย์มานะครับ มันมีอะไรหรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามชมกันต่อไป ว่า รัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านดอนปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับสถานทูตไทยกัมพูชา ผมเรียนกับแฟนรายการนะครับว่าผมเคยไปสอนหนังสือ ที่สถานทูตไทยกัมพูชานะครับที่นั่นน่ะ มีทูตทหาร บกทูตทหารเรือทูตทหารเรือยังเคยพาผมไปทานข้าวเลยมีตำรวจนะครับอยู่ที่นั่นน่ะ แล้ว ทำไมถึงยังไม่มีข่าวสารในการ response หรือว่ามีรายงานอะไรให้กับ มีการร่วมมือระหว่างทางรัฐบาลไทยกับกัมพูชาแล้วก็รายงานมาที่ประเทศไทยแล้วก็แถลงข่าว บอกนะครับ ให้กับคนไทยที่ติดตามข่าวตรงนี้อยู่นะครับแฟนรายการครับก็ ดีใจที่ได้ ทำคลิปนี้รีวิวให้กับทุกท่านได้ทราบด้วยผมก็อยากทราบและทุกท่านก็คงอยากทราบเหมือนกับผม ก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและก็ กดทั้งหมดไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใต้คลิปนี้มี ร้านขายของออนไลน์อยู่ฝากแฟนรายการได้สนับสนุนด้วยนะครับเข้าไปดูนะครับขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ